หลังจากที่ปลูกบักหุ่งมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้ว มันก็จะบ่มีผลผลิตอีกต่อไปนะจ๊ะเนาะ แต่ว่ามีอยู่แต่ว่ามีน้อยเนาะ เฮาสิมาทำสาวให้บักหุ่งหรือว่ามะละกอของเฮาเนาะจ้า การทำสาวมะละกอที่ให้ลูกคือต้นที่ปลูกใหม่นะจ๊ะ มะละกอต้นไหนที่อายุผ่านไป1 ปีแล้ว ผลผลิตก็บ่ค่อยมีนะจ๊ะ แล้วก็ติดลูกน้อยน้อยลงจ้ะ น้อยลงกว่าต้นเก่าเนาะ จากนั้นเฮาก็เลยมาทำสาวให้มะละกอ ด้วยการตัดต้นแล้วก็เลี้ยงยอดใหม่ต่อไปนะจ๊ะ หลังจากที่ตัดต้นแล้วประมาณ 3 เดือนเนาะ หลังจาก 3 เดือนผ่านไป ยอดใหม่เพิ่นก็จะโป่งออกมาเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีดอกออกมาใหม่ แล้วก็ติดลูกออกมาพร้อมจ้ะ เทคนิคในการทำสาวมะละกอนะจ๊ะ ให้ตัดต้นมะละกอให้สูงจากพื้นดินประมาณ 50 เซนเนาะ เพื่อลำต้นที่เขาจะแห้งลงมาอีกนะ ประมาณคืบหนึ่งเนาะจ้ะ หลังจากนั้นมะละกอก็จะแตกยอดใหม่ออกมาเนาะ วิธีการทำสาวนี่ก็ให้เฮ็ดช่วงฤดูฝนเนาะจ้ะ แล้วจากนั้นแล้วเราก็มาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะจ้ะ ปุ๋ยที่ใส่ก็เป็นสูตรเสมอนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผสมกับปุ๋ยคอกแล้วจ้ะ แล้วก็ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะจ้ะ ผลผลิตก็ออกมาเป็นแบบนี้นะจ้ะ จากบักหุ่งต้นเดียวกลายเป็นบักหุ่งหลายต้นนะจ้าพี่น้อง ดกๆ กันทั้งนั้นเลยจ้า พี่น้องท่านใดที่ปลูกบักหุ่งแล้วติดลูกน้อยๆ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้เบิ่งเด้อจ้า เพื่อจะได้มีบักหุ่งไว้กินตลอดทั้งปีเลยนะจ้า คลิปนี้ก็มาแบ่งปันจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า